สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแชร์นะครับ วิธีลับมีดให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ครับ อาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ สามารถนำไปลับมีดนะครับได้นะครับ มีดในครัวนะครับ ที่หั่นผักทำกับข้าวนะครับ อาจจะไม่ค่อยคมนะครับสำหรับแม่บ้านพ่อบ้านที่ว่า อาจจะไม่มีทักษะหรือความรู้ในเรื่องนี้เลย เพราะว่าไม่ได้ ทำงานหรือว่า เคยผ่านการลับมีดมานะครับ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ว่ามีมีดที่บ้านนะครับ เวลาไปซื้อเนื้อมานะครับ จะมาแล่ย่างนี่ไม่เข้าเลยนะครับ ลูกค้าหลายท่านก็บอกมานะครับ บอกว่าเนื้อมีดที่บ้านมันไม่เข้าเลยมันเพราะบางคนลับไม่เป็นบางคนบ้านไม่มีหินลับมีดด้วยซ้ำถ้ามันไม่เกี่ยวกับ สาขาอาชีพนะครับ มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีนะครับหินลับมีดที่บ้าน อันนี้นะครับ เอามาไว้เป็นวิทยาทานนะครับ ถ้าเกิดว่าลับดีๆนะครับ ใช้ทำกับข้าวได้เป็นปีนะครับ เป็นปีเลยนะครับเนี่ยครับ เวลาเราหั่นทำกับข้าวเราก็จะมีความสุขนะครับ มันคมอะนะครับ มันคมมันซืบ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 แต่ถ้ามีดไม่คมเนี่ย อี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 กว่าจะขาดนะครับ ผมโอเคครับผมวันนี้นะครับ นี่เป็นอีกเพียงแค่หนึ่งวิธีนะครับ ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับ นี่ครับวิธีที่สุดนะก็อาจจะเป็นของมิยาโมโตะมูซาชิก็ได้นะครับ นี่ครับที่เขาไปลับมีดซามูไรนะครับ นี่ครับผม แบ่งปันกันครับ นี่ครับผม ด้านหนึ่งจะต้องตั้งอย่างนี้ สี่สิบห้า องศานะครับ อีกด้านหนึ่งจะต้องนอนเรียบไปกับพื้นอย่างนี้นะครับ มีคนแนะนำมานะ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับด้วยนะครับ ด้านละ เก้าสิบเก้า ครับ สวัสดีครับ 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 เอาครับสวัสดีครับ นี่ครับผม ผมก็เป็นคนลับมีดมือคมบอกครับ เพราะผมเป็นคนกลัวเมีย <laughs> นี่นะครับผม เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นับด้วยนะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ทำไมต้องนับ เพราะแต่ละด้านคมมันจะได้เท่ากันไงครับ คมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีดคมมีดมันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ นะครับ ถ้าเกิดเราไม่นับนี่ คมทางนี้อาจจะ เล็กไป ไม่ไม่ไม่เสมอกันอย่างนี้ครับ แต่คมที่ดีที่สุดน่าจะเป็นคมในลักษณะนี้ครับ คมนานครับ ด้านหนึ่งเรียบตรง ด้านหนึ่งเฉียงตัดอย่างนี้นิดนึง โอ้โหมันมองไม่เห็นแล้วครับ ดูนะครับ สี่ เจ็ด แปด สิบ เอ็ด สิบสอง สิบเจ็ด สิบแปด สิบ สามสิบ สามสิบไปก่อน รับมากไปก็ไม่ดีนะครับ อืม เก้า สิบ สามสิบแล้ว สามสิบ สามสิบครับ อืม นะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามีดของเราคมแล้วหรือยังนะครับ วิธีเช็คนะครับ ง่ายๆนะครับ ผมเช็คกับกระดาษนะครับ ถ้าปาดกระดาษเข้าเป็นใช้ได้ นี่ครับกระดาษมาแล้วครับ เราต้องเช็ดให้แห้งนะครับ ถ้าปาดกระดาษเข้าเป็นใช้ได้นะครับ ไหว โอเคครับ กระดาษก็ไม่ล่ม <laughs> กระดาษมันต้องแผ่นใหญ่กว่านี้นะ โอเคครับ เข้าครับ ลองไปทำดูครับเพื่อนๆครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ